Help Me with T-OSH by T-OSH Studio โรคตึกเป็นพิษ Sick Building Syndrome สวัสดีค่ะ Health Me with T-OSH วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับโรคตึกเป็นพิษ หรือว่า Sick Building Syndrome ค่ะ โรคตึกเป็นพิษนะคะ คือภาวะผิดปกติทางด้านสุขภาพค่ะ ซึ่งผู้อาศัยเนี่ยนะคะจะมีอาการป่วยอย่างเฉียบพลัน มีอาการปวดศีรษะ ระคายเคืองตา หู จมูก คอ รวมไปถึงอาการคลื่นไส้ แล้วก็ขาดความกระตือรือร้นในการทำงานค่ะ ผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้อาการแพ้กำเริบได้ โดยเฉพาะผู้ที่แพ้ไรฝุ่นหรือว่าเชื้อรานะคะ อาจจะทำให้มีอาการไอจามขั้นรุนแรงถึงขั้นหอบได้เลยค่ะ สาเหตุการเกิดโรคตึกเป็นพิษ 1. อากาศถ่ายเทไม่เพียงพอ โดยเฉพาะระบบปรับอากาศและระบายอากาศนะคะทำให้ปริมาณอากาศภายนอกเนี่ยที่เข้าไปหมุนเวียนกับอากาศภายในบ้านเนี่ยลดลงค่ะ 2. ค่ะ มีสารเคมีภายในบ้านนะคะ ในปริมาณที่สูงนั่นเองนะคะ ซึ่งแหล่งของสารเคมีเหล่านี้นะคะ ก็มาจากกาว น้ำยาทำความสะอาด เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องปริ้นงาน ยาฆ่าแมลง ควันบุหรี่นะคะ รวมไปถึงควันจากการทำอาหารด้วยค่ะ 3. ค่ะ แสงสว่างที่น้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไป แล้วก็รวมไปถึงเสียงที่ดังเกินกว่า 85 เดซิเบล ติดต่อกันเป็นเวลา 8 ชั่วโมงค่ะ แนวทางการแก้ไข 1. กำจัดแหล่งสารปนเปื้อน เพื่อลดปริมาณมลภาวะทางอากาศนะคะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีต้นกำเนิดของไอระเหยที่เป็นพิษให้น้อยที่สุด เช่น การลดการใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็ลดการใช้น้ำยาทำความสะอาดนั่นเองค่ะ 2. จัดระบบบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็รวมไปถึงระบบระบายอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วย ควบคุมสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้มีอากาศหมุนเวียนอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นการปิดแอร์แล้วเปิดหน้าต่าง หรือว่าการเปิดพัดลมเพื่อระบายอากาศค่ะ 3. ทำความสะอาดบ้านนะคะ ดูดฝุ่นที่พรม แล้วก็รวมไปถึงการซักผ้าม่านให้บ่อยขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้มีไรฝุ่นเนี่ยมาเกาะสะสมนั่นเองค่ะ 4. ลดภาวะเสียงที่ดังเกินกว่า 85 เดซิเบลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายต่อหูของเราค่ะ แล้วก็การออกแบบผนังบ้านให้หนากว่าปกติเนี่ยนะคะ จะช่วยป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ค่ะ 5. หลีกเลี่ยงการตากผ้าเปียกในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ควรทิ้งขยะค้างคืนไว้ในบ้านค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งอาหารของแมลงนั่นเองค่ะ 6 ค่ะ หาต้นไม้ในร่มมาปลูกนะคะ ตั้งไว้ตามจุดต่างๆของห้องเพื่อช่วยฟอกอากาศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.tosh.or.th นะคะ หากข้อมูลชุดนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้ทีมงาน TOSH Studio ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ